ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาย่างปลาหมึกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บางคืนก็ย่าง มื้อนี้ก็ย่างครับ น้ำจิ้มสามรส นี่ครับ หน้าตาสิประมาณนี้ครับผม ตำแตง ย่างปีกไก่ ย่างโครงม้าครับ มื้อนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ครับ สีสันปลาหมึกเฮา โอ้ย หนวดเป็นหนวดพี่น้องเอ้ย ว่า เป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาซอยเลย นี่ครับ ทางกับน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มสามรสแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เดี๋ยวมาซอยปลาหมึกครับ นี่ครับ หน้าตาหมึกตัวใหญ่ๆ ครับผม เป็นโตเลย ขึ้นจากทะเล สดๆ ครับผม อัดแข็งเลย ใส่เสมาคั่วเองครับ พวกนี้ หมึกสดๆ ครับผม ช่วงนี้กินหมึกก่อน สองมื้อติดแล้วครับ นะครับ ซอยเลยหมึกตัวใหญ่ๆ ครับ สองท่อนเนาะ เนื้อนุ่มๆ ครับ ตอนใหญ่ๆ จักหน่อย นุ่มบ่
โอ้ ว่าแต่บ่ทันได้กิน
เราก็ถามจับซื่อๆ ก็สิฮู้ตั๊ว จั่งใด
ตอนนึงบ่ฮู้ นุ่ม นุ่มกว่าตอนเมื่อคืน
คาวอยู่บ่ หนักอันนี้ดีๆ พี่น้อง โอ้ย คุณ หนวดครับ หนวด หนวด มีแต่คาวเดียวหมด ตำแตง พี่น้องเอ้ย ใส่ปลาหมึก ใส่ย่างไก่ ซี่โครงม้า นี่ครับ ทางเฮามาซอยจั่งซี้ล่ะ มักตอนใหญ่ตอนน้อยใส่เลย จัดจานออกไปเดี๋ยวนะ เสียงตู้น้ำแข็ง ปะโถปะโถ หนุ่มดีครับ นี่ครับผม พร้อมเสิร์ฟ นะครับ หน้าตาตำแตงน้ำท่วมทงมา
ฝนมันตกประเทศ
เจียวจิ้มซี่โครงหมาเขาครับย่างไก่เจ้าเก่า
ไทยบ้านอยู่เขา
เจ้าน้ำจิ้มเจ้าเก่า
ใช่อยู่เขาเต็มคืนไปใส่
ย่างซี่โครงหมาครับผม สีสันก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง หมักตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมพริกไทยดำครับหอมๆที่ทอดเนื้อหมาผสมเนื้องัวมันตัวนี้ก็หมักคือกันครับสองอย่างนี่
กินเหนือว่ากินไก่
หมักสมุนไพรกัน โอ้เข้าทาง ย่างเขา จิ้มสามรสมาเด้อพี่น้องแซ่บๆครับข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งใหม่ๆนะเด้อล่างอีกตัว
มาไม่เอาข้าว
เอา
ดูสิเรากินมากที่เขาเอาเขามา
เอาหยัง ซื้อโครงหมาเขาหยัง โอ้ข้าวฮ้อน หนึ่งใหม่ๆเนาะเอาไปหุ่นปุ่นไปข้างๆหุ่น
มีสอนเอ้า
ยกเอา
โอ้จริง
เนี่ยมันบ้างบ่แล้วนั่น
บ่ มันจะเจริญอาหาร
กินปีกไก่
มีทั้งสัตว์มีทั้งสัตว์บกมีทั้งสัตว์น้ำ
ฮะ
เดี๋ยวเราตีเดี๋ยว
สัตว์ทะเล
เป็นไง
หนวดมึกนมๆครับ
เห็นไหม
เนี่ยผีเด้อเจียวจิ้มเจียวเจียวอะไรนี่
โอ้ย
เจียวปลาหมึก จิ้มลงเลิกแล้วมันค่อยนัว จิ้มยาของเครื่องคือร้านจืดวะ
เห็นอยู่มอปลาหมึกว่ะ เห็นอยู่มอปลาหมึกว่ะ
อ๋อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ
นางบาเหลือหลายเด้อมากินเด้อนางบา
ครับ
ได้อย่าง
บอก ว่าจะเมื่อแต่คืนเราไปกินเนี่ยอย่าง
หลายกิน ตาก็เลยตุ่มแล้วก็สิกินหลายปันไดสุดท้ายหมู หมูกินต้นของเขาเนาะ
ตำแตงแซ่บๆ
หมูก่อนมันไง
ลาดเลยครับน้ำพริกจัด ไก่คือสีหนมครับเนาะ น้าขางเครื่อง เฮ้ยโหลดปุ่นโหลดปุ่นเนี่ย
มันเลยอย่างเบิร์ด เขาเครื่องรู้จัก มันอย่างขึ้นมาแรก
อยากตัดเค็มถอดอีกไง
ฮะ มันบ่ทอดเนี่ยล่ะ
ทุกอย่างเป็นหรอปะ
หมอ
อืมอย่างเพิ่มเติม
ว่าสิอันนี้ ว่าสิย่างข้างนอกบ่คืนกับปลาหมึก เนาะเพิ่นไปฝุ่นก็เลยเดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่พุ่น
อันไหนอันไหนเค็ม
มาพี่น้อง ซี่โครงหมาครับเม็ดพริกไทยตำบ่แหลก นี่ล่ะมันคัก
ห้องห้อง
เนื้อ กินกระตือจังซั่นแหละ
อืมกินข้าวก็เยอะ
กินข้าวอยู่แท้ๆ เนาะ
มันจะอาบน้ำให้กินกินข้าวเสร็จ
อืม
อืม
แล้ว
เสียงแบบนี้เลยมันมา
น้ำพริกราดเลย
เอาที่น้ำกินอันนี้มันนุ่ม กินหน่อย
โจ้ไม่สิวดำแต่แบบคือบ่ดำ
ไม่มักโดนบอกไม่ค่อยว่ามันสีดำ
เพื่อนเมื่อวานไม่ใส่เนาะ
มือมัก
อืม
แซ่นั่นตั้งหลาย
แม่นซีอิ๊ว
ก็
แบบ
อันนั้นกับบางหลาย
เนาะ
ซีอิ๊วขาวมันกับหวาน
ใส่น้ำตาล กับน้ำส้มสายชูได้รับข้าวเลย
เจโน่ปลาหมึกมันดิ้นได้มันดิ้นได้
อืม โอ้คือบ่เอาตัวนี้
เดี๋ยวจะเสาแล้ว แรกมาก่อนหมู่ใด
ไม่บาเบียวอยู่ในรถมันบอก
ถอน อืม เรื่องแล้วสิได้ร้องเพลง ไปตามหาอีกสองตัวให้มันเห็นใต้โซฟามีบ่
อืม
คือว่า อ้ายขอไฟถึงมานำเนี่ยคือว่าแล้วใหญ่ๆมาตั้งไว้เลย
บ่
เอ้ย
ก็ถามบอสดู
ปลาหมึกฮะ
ไฟอันนี้เราก็มี
ถามสลีดู สลีไม่ว่าปิจิโน่อยู่ไหน
ไฟอันนี้ที่ป้าเจี๊ยบซื้อให้น่ะมันก็อันนี้เลยนะ
ไฟเราก็มีไฟเทค
อืม อันนั้นทั้งเหลี่ยมดี
ยังไม่ได้ติดในห้องเลย
อืม
หรือเจี๊ยบซื้อมาให้เป็นสายเนาะ
ยาว5 เมตรปุ่นตัว
อืม ติดตั้งแต่มาไปหอดมันก็ได้
มันพังแล้ว
ยังของมึงมาเก็บไว้อันหนึ่ง แม่นแล้วเตี้ยโหนเขาห้องจักอันกับพังเบิด
ป้าปีนี่แหละเป็นคนเอาเก็บไว้
อืม
มันก็เบิ่งเพิ่นเฮ็ดแหน่
มันมาเสียงไว้แล้ว
ไม่ อันที่มันมาอันของกินนอนนั้นมันมาที่มากับเมาส์อันนั้นนั้น
ไม่อันเนี้ยมันใหม่ ก็เจี๊ยบเอามาให้อีกอันนึง
รู้เลย อันนั้นมันมาใส่ผิด มันมาก็ไป
บออันนี้มายังไม่ได้แกะเลยมันยังอยู่ในกล่อง
มอแมนอันที่ของกินโน่นนั้นมันมาใส่ผิดอัน
อ๋อ
แล้วก็มันมาไปทิ้ง
เขาให้ติดแล้วห้ามแกะออก
ท้องเตรียมทิศทางอยู่บ่เศร้าก็เหลือ
ทั้งติดทั้งแกะทั้งติดทั้งแกะก้าวมันก็
เอาเบิ่งแน่ใหญ่ อุ้ย
อย่างไรเดียว <laughs> เอากลับไป
เขาเหี้ยใส่อันนั้นน้ำกะปิ
สิจำหม้องใดลง
มันรู้
สิจำแจ้วสิจำตัวนี้
เคยจำเจ้ารุดมือข่อย
มันเป็นงานมันหอน
เขาไปวัดเขาไปวัดใหม่วาว
ผิดตรงนี้ด้วย
โอ้ยบ่ฮู้
วัดหุ่นหลักวัดบ้านเมือง
เขาไปหยังบาดใหม่
เขาก็ไปมันก่อมุ่ง
บาดใหม่ยังบ่ทันมีหยัง
ไปแล้วก็ยังกลับอันแล้วขี่กลับมาท่องก็ลืมท่อง
โคโรนา
คือมันท่องไปเถอะเขา
ไอ้ส่วนมันนะ
ใส่เข้าไปเนี่ย แล้วก็
อืม อืม
ทางย่านพัดเนาะ
เออจ้า
ถามสิเนาะ
ประมน ประมนก็เรียกประมน
เราไม่ชอบเลย
ลองซิมเบิ้ง
บอกกระคูกระคู
คืออย่าง
อะไร
มันคืออะไร
อะไร
มันกระคูกระคูอยู่
มันก็นุ่มไหม
อืม
มันลึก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 เหรอ
อืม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 
อ๋อตรงนี้ทำไมไม่กินเนี่ย
บอก
กินหลายๆว่าเมียมาโจมตี
หาเงินเป็นอยู่บ่
กินไม่เป็น
ประเจี๊ยบแหล้ว
นะ หาเงินเป็นอยู่บ่
นอกกินไม่เป็น
ก็อุ้มว่าวันนี้เราจะไปเอาเพื่อนไปลุมเหรอ
อืม
เอาเพื่อนไปลงทำไม
เอาไปสู้มา
เอาเนาะ ข้าว
เอาเพื่อนไปดุมปากเลย
พี่น้อง
อืม
ตัวขอมาไหม
ก็อุ้มว่าเจโน่จะเอาเพื่อนไปลุมวันเนี้ย
อืม
เห็นเอามาหลาย
มึงอันนั้น เจ๊ตั้งหนาจะตายข้างหลังออกมานำอีกแน่นอนน่ะมันเห็นมันเพิ่งแหม
มันแห้งตัด
คือคน
มันบ่ทันยาว
มันแห้งเสียเพิ่ม
คือคนหัวใหญ่เป็นอะไรมัน
มันบ่ทันยาว
เพิ่งออกทาง
หมูโฟอยู่ไหน
โมโฟมันแบบไปทุบบ้านแล้ว
เว้ย
พี่น้องซอยออกบ้างๆคนดี
หมูโฟ
เอาไว้ให้มันยาวให้มัน
ตัดออกข้างออกบ่ซอยออก
โมฟูมาทุบมามาตั้งแต่เช้าผมโมฟู
ใบมัด
เก็บต่อปีให้ครบ50ก่อนยังไม่ครบ
บ้านพี่ตุ่มอยู่ไหน พี่พิการอยู่เหรอ
พี่ตุ้มไม่เล่นหรอก
หมอ มันโทรศัพท์
อืม ที่ไหน
ที่เราไปใส่
มักเนี่ยแต่ปลายเปียกแล้วพี่น้อง
ที่เราไปตกปลาซาบะที่ขี่ผ่าน
กลับไปไหน
ที่ป้าปีพาไป
อืม เนี่ย
พี่อู
กลับบ้าน
อืม
หรือเหี้ยนเนาะ
พี่ตุ้ม
บ้านพี่ตุ้ม
ยาวบาลพรไหม
เดี๋ยวมาตีดำหนี
พี่อุ้ม
อืม
ก็อยู่ตรงนั้นกับพี่อู
ฮะ
เดี๋ยวต้องค้นลงลึกๆ
ร้อนเหรอ
หืม
ร้อนเหรอ
อะไร
ร้อนเหรอ
พอละ
พ่อแล้วสิว่าส่วนหนาบ่
อือฮึ
อืม
อ้วน
อืม
เอาไปเก็บด้วย
ส่วนหนาส่วนหนากับตัวนี้ตัวนี้ตัวเนาะหมอนี่
นักเรียนอะไรวะ
อืม
น้อย
เอาไปล้างออกนั่น
โหสูกัดกระดูกออกเห็นมันน่ะสู
อืม หาเงินก็ไม่เป็น
กระดูกแนวเสียเอานั่นไปเสียไปไหน
อืมน่าเสียก็ไปอย่างมึง
กิน
เนตามินหมดเลย
กินไม่เป็น
ก็กัดเลย
อืม บ่แม่นกระดูกตรงนี้นี่
มันเป็นกระดูกอ่อน
ไปกินแคลเบอรี่
โอ้
เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอา เอามาปั่นให้กินเนาะ
ไปเอาน้ำให้เขาปิดด้วย
ม่วน
นี่ไงน้ำป้าเป็ด
ไป
อืม
เดี๋ยวให้คุณหมอเอาให้นะ
ล้างมือ
ไปล้างมือออกก่อน
ไม่จะไปร้านตรงนั้น
เช็ดน้ำบอกนั่นเหรอ
แล้วลงทะเลปลาหมึกอะไรแล้วบ่ได้กั้งเนาะเป็นไง
อืม
ไม่แน่แล้ว
เนาะ ไปปลาหมึกกั้งมันต้องเข้านำ
กุ้งใหญ่ๆนะ
เอามาเบิดมือเบิดหมูมันไม่ได้กินลิ้นหรอกมีปลา
อืมบอกว่ากินปลาพวกนี้
น้อง น้องไม่จะหิว
กินปลาเป็นโตตัว
มันก็มาเบิดสุดเลยแล้ว
แล้วก็มาเหมือนสุดเนาะทั้งใสทั้งหยัง
เขาก็บ่ได้แกะไงเขาก็ให้เฮาเบิดเลย
เขาได้มาสดๆเขาก็ยัดแข็งเลย
อืม พอเดี๋ยวเขาแกะมันก็ต้องอีกราคาหนึ่ง ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะเต็มปลาหมึกจุ่มปุ่มมาเลย
ควรยิ้มแล้ว
จังสีแล้วมันดี มันสด
กินเบิดหัวจั่งใดมันสิไปย่อยเนาะกินปลาเบิดโต
เพิ่นว่าอันนั้นเอาไว้เพิ่นตัวนึงเอาออกไว้เพิ่นหันตามตัวใส่ถุงไว้เพิ่นหัน เพิ่นหกยามเอาดอกหัว
ไม่ครับ อืม
ก็แบบถ้ายำยำแบบ
เดี๋ยวบ้านบวชมาได้กี่เสีย
โอ้ยก็หนวดมันแสบได้ไดล่ะเนาะปลาหมึกสร้างว่า เนื้อสิมาสู่หนวดได้บ่
แล้วสิยำก็แล้วสิ
จุ่มโลดน่ะ
เขาเย็นสิร้อนให้อุ่นออดจ้ะ
มัน ย้านมันเหนียวแรง มันมาเมืองมันบ่เป็นเม็ด
ตากทอด
น้ำไม่เคยเย็นมันยังอ่อนไม่ได้หรอ
เด้อพี่น้องแซ่บๆนี่กันครับ นี่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ไว้ซ้ำครับ